วันนี้นะคะเราก็มาเปิดรถอีกสองคันรวดเลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันว่าออกรถกับเราเนี่ยง่ายขนาดไหนนะคะ ค่ะตอนนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ทำไรอ้อยครับ
อืมแล้วรู้จัก วี แปด ของเราจากทางไหนคะลูกค้า
เพื่อนแนะนำมา
อ๋อเพื่อนแนะนำมา แล้วก็รอผลนานไหมคะ ถึงจะอนุมัติ
ไม่นานเลยครับ ไวไวมากเลยบริการดีมากเลยครับ
ใช่ไหมคะ แล้วก็อ่าที่สำคัญรถเราสวยถูกใจไหม
ครับครับถูกใจ
อืมแล้วรู้ไหมคะว่ามีประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้หกปี
ครับครับครับใช้ได้เลยครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็
ดีมากดีมาก
ถ้าจะออกอีกก็
ครับ
กลับมาหาเราเนอะ
ครับถูกใจครับบริการดีถูกใจทันใจดีครับ
อืมค่ะ อ่ารถสวยถูกใจนะคะ แล้วก็บริการดีแล้วก็ที่สำคัญมีดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้หกปีหกหมื่นกิโลนะคะ อันนี้ยืนยันจากลูกค้าเนาะ ออกง่ายอนุมัติไวรถสวยถูกใจด้วยนะคะ ค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ครับ
คุณลูกค้าเนี่ยมาซื้อรถกับปุ้ยเนี่ยเอ่อเป็นยังไงบ้างคะ
ดีมาก
โอ้ดีมากคุณคุณลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
ขับรถสิบล้อครับ
ขับรถสิบล้อ รู้จักปุ้ยจากช่องทางไหนคะเต็นท์ วี แปดแปด ของเรา
ก็วิ่งรถอะมองเห็นว่าเออมันเต็นท์เขาดีแล้วเราก็เลยแวะแวะถามดู
โอ้แล้วคุณพ่อเนี่ยมาซื้อรถกับปุ้ยเนี่ยรอนานไหมคะ
ไม่นานไว
เยี่ยมเลยค่ะแล้วคุณพ่อชอบรถที่นี่ไหม
ชอบ
แวะเข้ามาหาปุ้ยนี่แล้วปุ้ยบริการเป็นยังไงบ้าง
ก็บริการก็ดีมากๆเลย
ขอบพระคุณคุณพ่อมากนะคะ
ขอบคุณครับ